สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบจำนวนใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ซึ่งวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักที่ต่างกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ เครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนในระดับป สอง คุณครูจะใช้เครื่องหมายอยู่สามเครื่องหมายด้วยกันก็คือ หนึ่ง เครื่องหมายมากกว่า แบบนี้นะคะ สอง เครื่องหมายน้อยกว่า จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ และ สาม เครื่องหมายเท่ากับค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งเด็กๆจะชินกับเครื่องหมายสามเครื่องหมายนี้อยู่แล้วนะคะ อ่า ต่อไป ตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้จะมีตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ดูและรับชมกันนะคะ เริ่มกันเลย ตัวอย่างหน้า สิบสี่ นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนให้เราเติมคำตอบแล้วก็เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ มาดูที่เป็นตัวอย่างนะคะ เขาให้เปรียบเทียบเลข สิบสอง กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซึ่ง สิบสอง เป็นจำนวนที่มีสองหลัก แล้วก็เขียนคำว่าสองลงไปแบบนี้ และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เป็นจำนวนที่มีสามหลัก เราก็เขียนคำว่าสามลงไปแบบนี้ และเรามาเปรียบเทียบว่า สิบสอง น้อยกว่าหรือมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จะเห็นได้ว่าในตัวอย่าง สิบสอง น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทำให้เราได้ทราบว่าหลักสิบยังไงก็ย่อมน้อยกว่าหลักร้อยค่ะ เรามาเปรียบเทียบตัวอย่างคุณครูจะแสดงให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้เราเปรียบเทียบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบห้า ให้เราดูว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นมากกว่าหรือน้อยกว่า สี่สิบห้า มาดูก่อนว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นจำนวนที่มีสามหลัก เราก็เขียนคำว่าสามลงไป สอง อา มสาม ต่อมา สี่สิบห้า มีกี่หลักคะ ถูกต้องค่ะ มีสองหลัก เราก็เขียนสองลงไปแบบนี้ สอง องอสอง จะเห็นได้ว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด มีสามหลัก ก็คือหลักร้อย ส่วน สี่สิบห้า มีสองหลักก็คือหลักสิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่า สี่สิบห้า คะ ถูกต้องแล้วค่ะ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ย่อมมากกว่า สี่สิบห้า เพราะจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยย่อมมากกว่าจำนวนที่อยู่ในหลักสิบนั่นเอง การเปรียบเทียบจำนวนให้เราสังเกตตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ว่าจำนวนที่อยู่ด้านหน้าน้อยกว่าหรือมากกว่าจำนวนที่อยู่ด้านหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูตัวอย่างหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ต่อมาตัวอย่างในหน้า สิบห้า นะคะ คุณครูจะทำให้ดู สอง ข้อก็คือข้อที่หนึ่ง และก็ข้อที่สอง ซึ่งง่ายมากเลยค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ให้เราสังเกตตัวที่อยู่ด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าตัวที่อยู่ด้านหลัง อย่างข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบสี่ และ สองร้อยห้าสิบสี่ ให้เรามาดู เจ็ดสิบสี่ เป็นหลัก ห้ามไปดู สองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เจ็ดสิบสี่ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่าถูกต้องแล้วค่ะ เจ็ดสิบสี่ มีหลักอยู่แค่สองหลัก ย่อมน้อยกว่าเลขที่มีสามหลักก็คือ หลักสิบย่อมน้อยกว่าหลักร้อยค่ะ ต่อมาข้อที่สอง เก้าสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่าถูกต้องแล้วค่ะ เก้าสิบเอ็ด ย่อมน้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ถ้าจำนวนที่มีสามหลักขึ้นด้านหน้า ก็แสดงว่าจำนวนนั้นจะมากกว่า แต่ถ้าจำนวนที่มีสองหลักเป็นตัวเปรียบเทียบด้านหน้า แสดงว่าจำนวนนั้นต้องมีค่าน้อยกว่าค่ะ ต่อมาตัวอย่างในหน้า สิบหก ให้เราเติมจำนวนนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนว่าตัวเลขที่มาเติมจะมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขที่เขากำหนดให้ค่ะ ให้สังเกตดีๆนะคะ โจทย์ชุดนี้มีคำตอบได้หลากหลายมากเลยค่ะ ให้เลือกมาเพียงหนึ่งจำนวนนะคะ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ ห้าสิบสี่ แล้วเขามีเครื่องหมายน้อยกว่า ห้าสิบสี่ น้อยกว่าจำนวนใดนะ ให้เราคิดง่ายๆเลยหลักสิบยังไงต้องน้อยกว่าหลักร้อยอยู่แล้ว เราเขียนร้อยเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งร้อยก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ คุณครูจะเขียนเป็น หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เพราะ จำนวนที่เยอะกว่า ห้าสิบสี่ ตอบได้ทุกจำนวนเลยค่ะ ส่วนนักเรียนจะเขียนเป็นจำนวนใดก็ได้ที่มากกว่า ห้าสิบสี่ นะคะ ยกตัวอย่างข้อที่สอง หกร้อยสามสิบสอง มากกว่าจำนวนใด หกร้อยสามสิบสอง มากกว่าจำนวนที่มี สองหลักอยู่แล้ว อย่างเช่น คุณครูจะเขียนเลข สามสิบสอง ลงไปก็ยังได้เลยค่ะ เพราะ จำนวนที่น้อยกว่า หกร้อยสามสิบสอง มีอยู่มากมาย เราสามารถเลือกมาเติมได้ทุกตัวเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย พอจะทำแบบฝึกหัดกันได้บ้างไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก กันเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ